โยสวัสดีครับวันนี้เรามาเจอขี้หูแฉะของเด็กดำรง มดฉันมาอีกละ มดมาตอนนี้มาเต็มร้านเลยครับทั้งมดแดงมดดำ ตอนนี้ขี้หูแฉะนี้เราก็แซะแล้วก็ มันก็เดี๋ยวมันติดด้านหลังมาเองอะครับถ้าไม่ติดเดี๋ยวเขาขูดออกมาก็ได้ปกติมันจะติดนะเอาไม่ติดเว้ย มันก็ขูดออกมาก็ได้แซะแล้วก็ขูดออกมาเนี่ยโอ้ยยืดเลยแหละ ตัวนี้ก็ขี้หูข้างในมีไหม ข้างนอกเป็นขี้หูแฉะ ถ้าไม่ได้เอาสำลีหรือว่าคอตตอนบัดอะไรไปเนี่ยมันก็จะ ไม่ค่อยมีอะไรไปอัดแน่นอยู่ด้านในนะครับ อันนี้ก็เกิดจากไขมันขับออกมานะครับ และตัวเด็กเองก็ตอนนี้ก็เป็น เขาเรียกนอนดึกแล้วก็เป็น สะเก็ดเงินนะครับไขมันเคลือบออกมาเองนะ แล้วก็ โอเค Yes มีแผ่นเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะไอ้ตรงที่เป็นแผ่นนี่เดี๋ยวจะเอาสีเขียวมาแซะออกนะ เย้ มาเราจะใช้สีเขียวแล้ว เห็นไหมเห็นไหม แซะเบาๆแซะแล้วก็งาดออกมา ก็หลุดออกมาแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะล้างนะครับไม่มีอะไรแล้ว แต่บางครั้งอะถ้านานไปไม่มาแคะ มันก็อัดแน่นแล้วไปตันอยู่ข้างในนะแต่วันนี้ไม่ได้เป็นนะครับ ครั้งก่อนๆนี้เป็น ครั้งนี้ยังไม่นานก็เลยไม่เป็น โอเค แล้วบางคนเนี่ยพอ นอนดึกเข้าร่างกายอ่อนแอเข้าก็จะเป็นเชื้อราได้นะครับ อุณหภูมิเหมาะสม อาหารมีอะไรมี แต่ส่วนใหญ่คนที่เป็นเชื้อราเป็นแบคทีเรียเป็นไวรัสอะไรที่อยู่ในตัวแล้วออกมาเนี่ยเกิดจาก การพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ และภูมิคุ้มกันร่างกายมันลดโดยธรรมชาติเนี่ยร่างกายมีภูมิคุ้มกันอยู่แล้วมันจะไม่เป็นนะครับ มา ลูกค้าก็มารอกันอยู่ เนี่ยอย่าเอานี่ไปอันนึงดิเผื่อเอาไว้ไปให้ครูมันสอนเด็กกันบนดอยอ่ะ มันใช้แก้วโยเกิร์ตอ่ะไอสิ่งของที่มันทิ้งอ่ะเศษที่มันไม่ใช้อ่ะแก้วโยเกิร์ตไม้เสียบลูกชิ้นแล้วก็หลอดดูดนมอ่ะ เนี่ยเป็นกังหันลมเล่นเนี่ย พอไป adapt มันไม่ได้ใช้แก้วโยเกิร์ตมันก็ไปใช้อีเนี่ยอีกล่องนมอ่ะ เพราะกล่องนมเป็นกระดาษอยู่แล้วใช่ไหม ทิ่มไปแล้วก็อยู่ได้เลย เมื่อก่อนนะชอบเอาไว้ตั้งข้างนอกใช่ไหม แล้วก็ฟังตอนเนี้ยพอตั้งข้างในนี่ใช่ไหมอยู่หน้าแอร์พอมันลมมันเริ่มตีมาแล้วมันหมุนอ้าวเสียงสะใจกว่าเก่าอีก <laughs> รู้สึกชอบมาก อ๋อทางบ้านอาจจะได้ยินเสียงเหมือนอะไรหมุนๆเนี่ยก็คือผมเอาพัดลม ไม่ใช่พัดลมเลยเอากังหันลมที่ทำแบบซ้อนกันเยอะๆไปไว้อยู่หน้าแอร์นะครับให้มันหมุนเล่นๆแล้วผมชอบ อะไรที่มันเคลื่อนที่หรือว่าเป็นเสียงแล้วมันดูเหมือน มีการเคลื่อนไหวแล้วมีชีวิตอะครับไม่ชอบชีวิตแบบนิ่งๆ <laughs> อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะ ก็มีกระดิ่งด้วยนะกระดิ่ง ใช่วันหลังเนี่ยจะเอากระดิ่งแบบเสียงเพราะๆเอามาแขวนไว้แล้วก็ให้มันดังก้องแก้งก้องแก้งอยู่นี้นะ อืม อืม ที่ ตอนนี้ด้านในก็น่าจะสะอาดหมดแล้วนะครับ ก็เอาไปซับถึงขอบแก้วหูเลยนะ ทำสำลียาวๆเล็กๆนุ่มๆเข้าไป นวดนวดนวดไม่น่ามีปัญหาครับ โอ้ โอ้โหมีเศษขี้หูออกมาด้วยโอเค ขออีกสักเที่ยวหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปข้างนู้นกัน วันนี้ไม่ได้มีแบบเยอะแยะแบบที่เคยเป็นนะครับ ตอนนั้นมันเยอะแยะแบบที่เคยเป็นแบบครั้งก่อนๆนั่นน่าจะเป็นเพราะมันนาน ครั้งนี้ยังไม่นานเลย แต่ก็ดีละ มาอย่างเงี้ยจะได้ แค่ง่ายๆสบายๆ จบสะอาดเอี่ยมอ่องไปข้างนู้นกัน โยเรามาหูข้างขวากัน หูข้างขวานี่ดูด้วยตาเปล่าแล้วก็ยังมีขี้หูเยอะ แต่ว่าจะเยอะกว่าข้างนู้นไหมเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน น่าจะน้อยกว่าข้างนู้นหน่อยแต่ว่าด้านในเนี่ย จะมีเป็นแผ่นหรือเปล่า โอ้โห ก็ออกมาแล้วนะครับมันติดอยู่ด้านหลังเนี้ย ขี้หูแฉะขี้หูแฉะ เจ๊เจ๊แม่แม่ ขี้หูแฉะขี้หูแฉะ เจ๊เจ๊แม่แม่ ใช่คำเมืองแจ๊ะแจ๊ะแม่แม่นี่มันแปลว่าอะไรเนี่ย สกปรกเหรอหรือว่าแฉะแฉะ
ไม่มัน
น่ารังเกียจ
ก็จะแฉะแฉะเหนอะๆแบบเนี้ย
เหนอะหนะเหนอะหนะ
ใช่มันก็ไม่เหลวซะทีเดียวแล้วมันก็ไม่แห้งซะทีเดียวอย่างเงี้ย
เป็น <laughs> ไม่เหลวไม่แห้ง
ใช่
ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้ ไม่เกี่ยว เหมือนคำเมืองมาละคำเลย ตอนนี้เราก็มาแซะแซะแซะ เฮ้ย อะไรวะ รอยอะไรวะเนี่ย เลือดหัวสิวเหรอ อ๋อข้างนอกไม่ใช่ข้างใน ตกใจเลย เป็นแค่รอยถลอกข้างนอก โอเคโอเค นี่ออกมาละ ก็ตอนนี้เราจะไป แซะจากตรงกลางๆมันนะครับ โอเค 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 ค่อยๆทำค่อยๆทำ เดี๋ยวเย็นนี้จะดูวอลเลย์บอลไทยกับบราซิล กว่าคลิปนี้จะได้ลงก็ต้องเป็นวันที่4นู่นนะครับ เพราะวันที่3เนี่ย คือวันนี้วันที่2วันที่3เนี่ย น่าจะเป็นของเฮียตีก่อน เฮียตีแคะหูโคตรยากนะ เที่ยวนี้ก็ยากเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ปกติก็ยากนะครับแต่วันนี้โคตรง่ายเลยโอ้ยนี่ไงมีแข็งๆหลุดออกมาแล้ว นี่เห็นไหมเนี่ยแข็งที่สุดของวันนี้ละ หมายถึงหูนี้นะไม่ใช่หูอื่นนะ แต่เมื่อเช้าเพิ่งแคะเฮียตีไปอ่ะแล้ววันนี้เป็นรายที่2คือบางวันก็มีคนมาแคะนะแต่ว่าเราไม่ได้บันทึกเทปไว้เพราะบางที ไม่มีอารมณ์บันทึกอะครับแล้วก็ขี้เกียจ แบตก็หมดอะไรก็หมด ตอนนี้แรงจูงใจที่จะอัดคลิปพวกนี้บางทีก็ไม่มีนะครับ เห็นไหม แรงจูงใจเนี่ยมันมีเหมือนมี ไม่ใช่เลือดไม่ใช่เลือด เอ๊ะแล้วมาขี้หูมันออกสีชมพูงี้วะ นั่นสิทำไมมันออกสีชมพูอ่ะ
ขยะเปล่า
ฮะ
ถังขยะเปล่า
ไม่ใช่มันผสมอยู่ในขี้หูไง
ไหนวะ
มาเดี๋ยวจะให้ดูนี่
ฮะยังไงวะ ไม่มีเลือดนะ
ขี้หูปกติก็สีเหลืองมั่งสีขาวมั่งไอ้นี่เป็นขี้หูสีชมพูอ่ะ
หรือว่ามันผสม
ใช่ไหม
กันง่าย สีมันอ่อนลงปะ
ไม่รู้
ไม่น่าผสมกันหรอกเพราะสีมันจะอ่อน
ไม่รู้ ฉัน นั่นไง ก็เดี๋ยวเราจะใช้สำลีไปซับน้ำยาออกนะครับ ตอนนี้ก็แค่ ทำที่แฉะๆรอบหูเนี่ยออกให้หมด พอเราเอาความชื้นออกหมดหูก็น่าจะสะอาด ถ้าไม่สะอาด เราจะจุดไฟเผา
โอเค
เวอร์ไป ตอนนี้เรากำลังพันสำลี ให้มันเรียวๆเล็กๆ เรียวๆเล็กๆทำยาวๆหน่อย แล้วเราก็จะเอาทะลวงเข้าไปในหู เพื่อซับน้ำยา ใช่ ใช่ ซับน้ำยา ซับน้ำยา น้ำยาปรับผ้านุ่มไม่ใช่แล้วครับ ตอนนี้เราน่าจะไม่มีปัญหา ขี้หูแฉะก็หลุดออกมาขี้หูผงก็น่าจะละลายหมดแล้วครับ ขี้หูเป็นแผ่นๆไม่มีนะ โอ้ บางคนอ่ะพอมีขี้หูเนี่ยมันก็หายใจไม่ออกเป็นหวัดคัดจมูกว่าพอมาแคะมันก็โล่ง ซึ่งก็ไม่รู้มันไปเกี่ยวข้องกันยังไง แต่หลายๆคนก็บอกว่าอาการแต่ละคนเวลามีขี้หูเนี่ยแล้วเขารู้ว่าเขามีเนี่ย ไม่เหมือนกันอีกอะ แต่ทุกคน พูดเหมือนกันหมดเมื่อเอาออกได้ปุ๊บรู้เลยแล้วแบบมัน เบาสบายมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก บางทีก็ไม่รู้จะบรรยายยังไง คนทางบ้านล่ะครับใครเคยแบบแคะหูปั่นหูตัวเองแล้วมีความสุขและก็ฟินมั่งเมมกันได้นะครับ ส่วนช่องเรายังต้องการกำลังใจอยู่นะครับ เพราะเงินจาก YouTube นี่ได้ยากได้เย็นมาก5 บาท 10 บาทอยากบริจาคได้ก็บริจาคเลยครับ ผมเขียนเลขบัญชีไว้ให้แล้วครับ รับรองอยู่ตรงนั้นได้เลยโอนมาเลยได้ครับ5 บาท 10 บาทได้หมด1ไลค์1แชร์1อะไรเนี่ยก็จะช่วยได้เงินด้วยนะครับ เพราะยิ่งแชร์ยิ่งไลค์เนี่ยก็มีคนเห็นน่ะแต่เราทำไอ้แบบ ไอ้กดดาวกดอะไรนั่นไม่ได้ที่เขามีเงินจ่ายกันเอ๊ะเราก็ไม่รู้นะว่าเขาทำไงนะผมวันนั้นก็ว่าจะทำแล้วจะเปิดดูแล้วสุดท้ายก็ลืมตอนนี้ก็เลยไม่ได้ทำเลยครับ ก็ยังเสียดายอยู่
UOB Bank
ก่อนที่จะแคะหูเนี่ยเมื่อกี้ผมก็เพิ่งดูไฮไลท์ เด็กU16 ปีผู้หญิงของเราเนี่ย ตบกับเด็กคาซัคสถานวอลเลย์บอลนะครับวอลเลย์บอลไม่ใช่ตบกันจริงๆตบลูกบอลวอลเลย์บอลเนี่ยแล้วเราชนะเขาไป3-2 เซตละโอ้โหแบบ ขนาดแค่ดูไฮไลท์นะสนุกมากเลยพรุ่งนี้จะติดตามดูว่ามันจะมีสดไหม เพราะรู้สึกว่าชิงแชมป์เอเชีย U16 เนี่ยไปจัดที่ประเทศจีนนะครับ โอเคโอเค ตัวตบของเราอ่ะคิดอะไรไม่ออกบอกใบเตยอ่ะ เย่จบแม้ใครมาเนี่ยจังหวะนรกของจริงเลยดูสิ อันนี้คือขี้หูแฉะที่ว่าเยอะไหม ส่วนนู่นคือเสียงลมแอร์ครับ เอาดังอยู่นั่นน่ะไปเจอกันคลิปหน้าครับ ใครเนี่ย เอา พอจะรับก็ปิดอีกไปละไปเจอกันคลิปหน้า